ค่ะ โดยเฉพาะหลายคนก็ไม่สบายใจนะ เมื่อมี เอ่อ มีมติวีโต้ออกมาจากคุณสมศักดิ์นะคะ
ครับ ครับ
ก็ประเด็นที่ว่าแล้วจะ จะยันกลับไปยังไง หรือว่าตอนนี้เนี่ยไอ้เรื่องนี้มันส่งผลกระทบอย่างไร เราไปคุยกันกับนายแพทย์ระวีมาชมาดล หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอระวีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณก้องกับคุณเอ๋ครับ
ครับ
ค่ะ คุณหมอคะ มติวีโต้ของคุณสมศักดิ์เนี่ย เอ่อ ส่วนตัวคุณหมอคิดว่ามัน มันเป็นไปตามคาดหมายไหม หรือว่ามันผิดคาดหรือมันยังไง
เอ่อเป็นไปตามคาดอยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
เหตุที่คาดหมายอย่างนี้ก็มีเหตุผลก็คือหนึ่งก็คือ เอ่อมีการเตรียมตัวให้แพทย์ที่ถูกลงโทษสองคนไปร้องคุณสมศักดิ์
อืม
ครับ
ค่ะ
นะฮะ สองก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้น
ครับ
สามก็คือวันก่อนที่จะยื่นวีโต้ว่าคุณทักษิณออกมาข่าวออกมาโปรยข่าวโจมตีจริยธรรมแพทยสภา
ครับ
อืม
ฟังแล้วก็เห็นชัดเจนว่างานนี้คุณสมศักดิ์ต้องต้องวีโต้แน่นอนครับ
อืม
อืม และในส่วนตัวของคุณหมอเองมองว่ามันเหตุผลในการวีโต้มันสมควรไหมครับหมายถึงว่าเรื่องที่คุณสมศักดิ์ทำการวีโต้กลับไปบอกว่า มีความเห็นด้วยกับมติบางส่วนและบางส่วนก็อยากให้ไปดูเรื่องกระบวนการใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือในเรื่องว่าวีโต้แล้วเหมาะสมหรือไม่นะฮะ
ครับ
ผมขออนุญาตถอยหลังไปนิดนึงนะครับว่า ความจริงเนี่ยความจริงมันมีหนึ่งเดียวครับ
ครับ
ความจริงมีหนึ่งเดียวความจริงคำถามแรกคือว่าทักษิณป่วยจริงไหม
ค่ะ
อืมครับ
อืม
คำถามนี้ก็ยังมีคำถามนะครับเขาบอกว่า ลงจากเครื่องบินมาสบายดีกระฉับกระฉับกระเฉงและมีออกซิเจน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เองฮะวัดจากปลายนิ้วและความดันสูง
อืม
นิดหน่อย
ครับ
นะฮะแต่ถ้าถามว่าทักษิณป่วยมีโรคประจำตัวจริงไหมมีจริงแต่ป่วยไหมป่วยนิดเดียวครับ
ครับ
ไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นคำว่าป่วยจริงหรือเปล่าความจริงรู้ว่าป่วยจริงหรือเปล่าเลยครับ
ได้วิกฤตเงี้ยล่ะ
ครับ
แต่นี้ความความจริงที่สองนะฮะป่วยวิกฤตหรือไม่เนี่ยผมตอบได้เลยครับ
อืม
ไม่วิกฤต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เหตุผลมีเยอะมากครับหนึ่ง
ครับ
ถ้าวิกฤตจริงคนที่เป็นแพทย์รู้ครับไปอยู่ชั้นสิบสี่ไม่ได้ครับต้องไปอยู่ ไอ ซี ยู
ครับ
อืม
เพราะเขาอ้างว่าเจ็บหน้าอกครับเขาอ้างว่าเจ็บหน้าอกกลัวเส้นเลือดเลี้ยงหัวใจตีบ
ค่ะ
ข้อที่สองนะครับถ้าวิกฤตจริงอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ
ครับ
ครอบครัวทักษิณต้องมาเยี่ยมทักษิณทุกวันครับ
ครับ
นี่แทบไม่มี แล้วต่อไปนะครับจากจากจากรายงานที่ทราบจากแพทย์
ครับ
เอ่อทั้งพวกที่เป็นกรรมการแพทย์แพทยสภานะครับ
ครับ
เวชเวชระเบียนเนี่ยนะถ้าวิกฤตหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยเอกสารจะตึ้งเลยครับ
ครับ อืมครับ
ข้อต่อมานะครับ ถ้าวิกฤตจริงนะครับกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่เสียฮะอันนี้กล้องเสียหนึ่งร้อยแปดสิบวันเป็นไปได้ไงครับ
ครับ
อืม
ถ้าวิกฤตจริงเนี่ยโรงพยาบาลตำรวจต้องพร้อมที่จะเปิดหลักฐานกล้อง นะฮะแล้วก็ต่อมานะครับถ้า วิกฤตจริงนะครับ ตัวใบ ใบเสร็จเนี่ยมันต้องมียาเยอะแยะหมดเลยครับ ค่าใช้จ่ายเยอะแยะหมดเลยครับ
ครับ
ต่อมาก็คือถ้าวิกฤตจริงนะฮะ พลตำรวจเอกเสรียืนยันความจริงว่าได้เข้าไปพบสองคนอยู่ในสภาพสบายๆเลยครับ
ครับ
อืม
ต่อมานะครับถ้าวิวิกฤตจริงเนี่ยคนที่เคยไปอยู่โรงพยาบาลนะครับแค่ป่วยหนักอยู่เจ็ดวันสิบวันนะครับแพทย์ต้องมาเป็นทีมนะครับ
ครับ
มีผู้
ครับ
ค่ะ
เชี่ยวชาญโรคหัวใจโรคไตโรคอะไรที่แทรกซ้อนมาต้องต้องวิกฤตอันนี้ไม่มีครับ
ครับ
นะฮะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ หลักฐานตามกฎหมายเจ้าที่ราชทัณฑ์สี่คนต้องเฝ้าตลอดเวลาเนี่ยผมถามว่ามีให้ดูไหมครับ
ครับ
อืม
มันวิเคราะห์ได้ครับถ้า ไม่วิกฤตให้เจ้าที่สี่คนมาร้อยแปดสิบวันนี่มันอาจจะสลับคนยี่สิบสามสิบคนเก็บความลับไม่ได้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือ คือความความความจริงที่มีหนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นที่พูดมาแบบนี้นะฮะก็หมายว่าจะมาตอบคำถามตะกี้ว่า
ครับ
คุณสมศักดิ์วีโต้มันเหมาะไหม
ครับ
เอ่อผมพูดตรงๆนะคุณสมศักดิ์กับคุณทักษิณคิดผิดครับ
อืม ครับ ครับ
เดินเกมผิดที่วีโต้
ทำไมอะคะ ยังไง?
ทำไมทำไมผมพูดอย่างนี้นะฮะ
อาใช่
ครับ
เขาเดินเกมผิดเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเขาไม่วีโต้ เขากลัวว่ามติแพทยสภาพอถึงวันที่ยี่สิบเก้าถือว่าเป็นมติที่ถูกต้อง
ครับ
ก็สามารถที่จะ เอ่อเป็นมติออกเขากลัววันที่สิบสามเนี่ยศาลจะนำมตินี้ไปเป็นส่วนหนึ่งว่า ไม่ได้ป่วยวิกฤตจริง
ครับ
คงเขาคงเขากลัวตรงจุดนี้
อืม
ผมคิดว่าเขารู้นะว่าเกมนี้เขาอาจจะเขาอาจจะเสี่ยงแต่เขาจำเป็นที่ต้องทำหวังตรงนี้เท่านั้นเองครับวิเคราะห์ได้เลยครับตรงนี้เท่านั้นเอง
อ๋อครับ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 
เขากลัวศาลจะนำนำไปใช้
คือเพื่อ
แต่ลองคิดดูนะครับที่ผมบอกว่าเขาคิดผิดเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
วันที่ยี่สิบเก้ากับวันที่สิบสองเนี่ยมันต่างกันแค่ สิบสี่วันนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่วันที่สิบสองก็ก่อนวันที่สิบสามครับ ถ้าวันที่สิบสองแพทยสภาประชุมแล้วมีมติออกมาว่า
อา ครับ
ยืนยันมากกว่าสองในสามของกรรมการแพทยสภายืนยันมติแพทยสภา
ครับ
เห็นไหมฮะ ถ้าแบบนี้ศาลยิ่งเห็นชัดนะฮะ ศาลที่เห็นชัดว่าโอ้ขนาดนี้ ล็อบบี้สุดๆแล้วก็ยังเอาแพทยสภาไม่อยู่
อือฮึ
ครับ
การเมืองสีเทาแทรกแซงไม่ ไม่ได้ นะฮะ
ค่ะ
ถ้าแบบนี้ออกมาเป็นผลเสียต่อคุณทักษิณไหมเป็นผลเสียมากกว่าครับ
ครับ
อืม
แล้วแล้วที่ผมพูดอย่างนี้นะผมคาดนะครับ เหตุการณ์ที่คุณทักษิณทำแบบนี้เนี่ยมันปลุกแพทย์ทั้งประเทศ
ครับ
ทั้งแพทย์รุ่นเก่าแพทย์รุ่นกลางแพทย์รุ่นใหม่นะฮะตื่นตัวเหมือนสมัยหกตุลาสิบสี่ตุลาแล้วครับ
ครับ
ตื่นตัวมาทั่วทั่วไปหมดนักศึกษาแพทย์ก็ตื่นตัวครับ
ครับ
เพราะมันเป็นประเด็นอะไร
ค่ะ
มันเป็นประเด็นระหว่างจริยธรรมกับการเมืองสีเทาครับ
ครับ
อืม
ครับ
ถ้ามันเป็นประเด็นว่าเอ้ยฝ่ายนี้เชียร์แดงฝ่ายนี้เชียร์ส้มฝ่ายนี้เชียร์เชียร์เหลืองนะครับมันยังมีแพทย์ที่ความเห็นต่างกันนะครับ
ครับ
แต่มันนี่เป็นเรื่องจริยธรรมเพราะฉะนั้นแพทย์จำนวนมากนะครับ
ค่ะ
อืม
แพทย์จำจำนวนมากออกมาสนับสนุนแพทยสภา
ครับ
ผมกลัวนะครับผมคาดว่ามติวันที่สิบสองเนี่ย จากวันนั้นนะฮะมติแพทยสภาเจ็ดสิบคนเนี่ยห้าสิบคนโหวตออกมา ผมกลัวว่าครั้งนี้จะหกสิบกว่าคนนะครับ
ครับ
ที่จะโหวตยืนยันมติแพทยสภาถ้าออกมานี่ยิ่งหนักครับ
อืม
ครับ
อ๋อยิ่งมันก็มันจะเป็นเสียงถล่มทลายเป็นเหมือนญัตติที่มีความชอบธรรมมากๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทีเนี้ยเอ่อคุณหมอกังวลไหมว่าตัวเลขสองในสามของกรรมการที่จะต้องยืนยันเรื่องนี้เพื่อให้ไอ้เอ่อการที่แถลงการของแพทยสภาเนี่ยยังมีผลอยู่ตัวเลขมันมันมันจะได้ไหมสองในสามเนี่ยค่ะ
ทักษิณยิ่งหนัก เอ่อตัวเลขตรงนี้นะฮะผมคิดว่ามันเป็นสองแง่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในแง่หนึ่งผมคิดว่าแพทย์ที่เป็นกรรมการเนี่ย เอ่อ หลายคนนะฮะผมว่าเป็นสิบคนจะถูกแรงบีบอย่างอย่างไรนะครับ
ครับ
อืม
พูดพูดง่ายๆเนี่ยตอนนี้นะครับ ผมเห็นใจ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีสองสามคนที่มาเป็นกรรมการแพทยสภา
ครับ
ค่ะ
ผมผมไม่มั่นใจว่าเขาคงจะถูกแรงบีบเต็มที่เลย
อ่า
อืม
เจ้ากรมแพทย์ทหาร
ค่ะ
สามสี่เหล่าเนี่ยนะผมว่า
ครับ
อืม
อาจจะถูกกลาโหมบีบมาเต็มที่เลยครับ
อืมอืม
ครับ อืม
เอ่อผมก็จะเห็นใจคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นมติมันก็ออกมามันอาจจะ ไม่ถึงสองในสามก็ได้แต่ในในความคิดผมนะครับ
ครับ
อืม
ผมเชื่อมั่นในแพทย์นะครับ
ค่ะ
ผมผมเชื่อมั่นในแพทย์กับกระแสตอนนี้ผมเชื่อว่าคะแนนออกมาถึงหกสิบคนเนี่ยครับ
ครับ
ที่จะยืนยันมติแพทยสภา นะครับ
ค่ะ
ครับ
เออถ้ามีการถูกบีบเนี่ยพวกเราเหล่าแพทย์เนี่ยเราจะช่วยอะไรกันได้ยังไงให้พวกเขาสามารถยังยืนยันมติของตัวเองอยู่ได้เนี่ยเราเรามีกลไกที่จะช่วยตรงนี้ในเพื่อนร่วมอาชีพยังไงคะ
ผมคิดว่าตอนนี้เพื่อนแพทย์ เพื่อนนักศึกษาแพทย์นะฮะเขา
ครับ
อืม
ก็ออกข่าวมาทุกคนฮะ เกือบจะทุกรุ่นเกือบทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยออก
ค่ะ
รวบรวมเสียงยืนยันออกเป็นหนังสือออกเป็นแถลงการณ์
อืม
สนับสนุนมติแพทยสภากันกันหมดผมว่า คณะกรรมการทั้งเจ็ดคนเนี่ยรู้ข่าวหมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าครั้งนี้นะฮะใครใครติดธุระก็จะต้อง
<chuckles>
งดธุระนั้นแล้วเข้าร่วมเข้าร่วมประชุม
อืม
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
ครับ
อืม
คุณหมอระวีครับแล้วมองมีความเห็นยังไงกับการที่คุณทักษิณหรือฝากฝั่งทางคุณทักษิณเนี่ยพยายามดิสเครดิตแพทยสภาโดยการที่บอกว่าคนมาตรวจสอบคุณทักษิณเนี่ยมีอคติส่วนตัวทำให้ผลสอบประมาณเนี่ยไม่เป็นธรรม
อืม
ประเด็นนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
เอ่อตรงประเด็นนี้นะฮะอันนี้สิ่งแรกก็ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ข้อที่หนึ่งแชทที่เอาออกมาที่คุณคุณดนัยหมายแก่นำนำมาเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับก็เพราะว่าเครือข่ายคุณทักษิณปล่อยให้คุณดนัย
ครับ
เอามาเปิด
ครับ อืม
สองนะครับเราลองดูฮะ มันเป็นแชทของคณะกรรมการครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นสิทธิของกรรมการแพทยสภาที่อยู่ในไลน์กลุ่ม
ครับ
ที่เขาจะแสดงความคิดเห็นเขาออกมาเขาไม่ได้ไปประกาศในสาธารณะนะฮะเขาเขาเขียนข้อความที่ทุกคนคงได้อ่านแล้วนะครับ
อืม
ครับ
เขียนข้อความก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นสิทธิของกรรมการแพทยสภาไม่ได้เสียจริยธรรมตรงไหนเลยครับเขาเขียนในไลน์กลุ่มของกรรมการ นะฮะ
ครับ
แล้วก็ เออยังมีคณะกรรมการบางคนก็ยังเตือนนะนะว่าเอ้ยขอให้เบาๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาว่าถ้ามีความเห็นที่เอ็นเดียนอาจจะ ไม่เหมาะที่จะมาทำการโหวต
อืม
แล้วคุณทักษิณก็จะพูดพูดด้วยนะครับว่า แพทย์ที่เขียนอย่างนี้แล้วคนที่มาลงสติ๊กเกอร์ yes เข้ามาเนี่ยไม่มีจริยธรรมเพราะยังไม่ได้ประชุมที
ครับ
คุณทักษิณเขาลืมไปครับ
ครับ
แพทยสภามีมติไปเรียบร้อยแล้วครับประชุมเรียบร้อยแล้วครับ
อืมครับ
สภาประชุมเรียบร้อยแล้วครับมีมติออกมาชัดเจนแล้ว แล้วก็การมีมตินี้กรรมการแพทยสภาเขาศึกษาเรื่องนี้มาหลายเดือนแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อนุกรรมการเวลาเขาศึกษาก็คุยกันอะไรกันเนี่ย เขา ประชุมเสร็จแล้วครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าคุณวีโต้เขาจะประชุมใหม่ถ้าคุณไม่วีโต้ก็จบ
อื
อืม
เห็นไหมฮะ
ม
ก็ที่ทักษิณบอกว่ายังไม่ได้ประชุมทีมาเสนออย่างนี้มันจะจะไม่เป็นการ
อืม
แชทนี่มันหลุดออกมาหลังจากเขาประชุมแล้วครับ
ครับ
เอ๊ะเห็นมีข่าวเหมือนกันว่าว่า
ครับผม
แชทที่ว่าเนี่ยไม่ใช่อยู่ในกลุ่มไลน์กลางของแพทยสภา คือตอนนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าอยู่กลุ่มไหนคุณหมอพอทราบไหมตกลงว่าอยู่กลุ่มไหนกันแน่คะหรือว่าเป็นการคุยส่วนตัว
เออคืออย่างนี้นะฮะ
ครับ
เออ
เออ เออมีคนพูดว่ามันไม่ได้อยู่ในรายการแต่ว่า ในข้อมูลที่คุณหมายแก่เอามาเปิดเนี่ยมันเขียนหัวเลยว่าเป็นลายกรรมการแพทยสภาครับ
อ๋อ
อืม
แต่ผมแต่ผมไม่ทราบว่า
ตรงหัวตรงห้อง อืม
ลายกรรมการเนี่ยมันมีอยู่กี่ลายแต่อยู่ในลายนั้นรู้สึกจะมีคนอยู่กรรมการเจ็ดสิบคนจะมีจะมีคนอยู่เกินนะฮะเกินนี่เพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าบางคนอาจจะมีสองลายนะครับ
อืม
อืม
บางคนอาจจะมีสองลายแต่แต่เพราะถ้าผมดูจากหลักฐานนั้นผมคาดว่าอาจเป็นไปได้ที่อยู่ในลายแพทยสภา
อ๋อค่ะ
อืมครับเอ๊ะคุณหมอครับถามนิดนึงเผอิญวันนี้คุณทักษิณให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ หมอเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องจรรยาบรรณกันแต่ว่าหันมาเล่นการเมืองก็เนี้ยหมายถึงมาเล่นการเมืองระหว่างกันตอนนี้คือในวงการแพทย์มันมีการเล่นการเมืองเล่นสีเล่นสันอะไรกันแบบนี้จริงไหมฮะ
คือถ้าคำว่าเล่นการเมืองนะครับ
ครับ
ทุกวงการครับทุกวงการ ในในประเทศไทยหรือในโลกเนี่ย ก็มีการเมืองเข้ามาเล่นนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่เล่นการเมืองนะฮะเข้ามาเล่น
ครับ
ผมเป็นหมอแต่ผมก็เล่นการเมืองเพราะว่าผมเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมเหมือน
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ที่ที่แน่ๆคือว่าถ้ามันเป็นการเล่นการเมืองเนี่ยมันจะมีแพทย์บางคนเห็นด้วยกับเหลืองเห็นด้วยกับแดงเห็นด้วยกับทักษิณ
ครับ
ไม่เห็นด้วยกับทักษิณ ถูกไหมฮะนี่คือการเมืองแต่เรื่องนี้ผมย้ำว่าไม่ใช่เรื่องการเมืองครับอันนี้มันเป็นเรื่องของ
ถูกครับ ครับ
จริยธรรมของแพทย์ซึ่งมีแพทยสภาเป็น เป็นตัวแทน
อืม
นะฮะสู้กับการเมืองสีเทา
ค่ะ
สู้กับการเมืองสีเทาเพราะมันจะรู้กันจากที่ผมพูดว่าความจริงมีหนึ่งเดียวที่ผมพูดไปแล้วไงฮะ
อืม
มันเป็นอันรู้กันเด็กก็ยังรู้เลยครับว่าไม่ป่วยจริงครับไม่วิกฤตจริงครับ
ค่ะ
ผมว่าศาลก็รู้ครับ ใครก็รู้ครับ
อืม อืม ค่ะ ก็มีข่าวคุณภูมิธรรมว่า คือ คือมันมีข่าวออกมาว่าตอนนี้คุณภูมิธรรมกำลัง เอ่อ ล็อบบี้กำลังกดดันบรรดา แพทย์ที่เป็นเจ้ากรมทหารต่างๆ เพราะคุณภูมิธรรมแกก็ดูกลาโหม ตรงนี้เป็นไอ้เรื่องประเด็นนี้คุณหมอเป็นห่วงไหม คิดว่ามันมันจะเกิดขึ้นไหม
เอ่อผม ผมไม่เป็นห่วงเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นมากมากกว่านี้เยอะครับ
ครับ
<laughs> ค่ะ
เอ่อบรรดาเอ่อคณะกรรมการแพทยสภาจากกระทรวงสาธารณสุขก็สามคนใช่ไหมครับปลัดกระทรวงอธิบดีกรมการแพทย์อะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ ครับ
ก็ถูกบีบแน่นอนครับ เจ้ากรมแพทย์จะถูกกลาโหมบีบแน่นอนไม่ใช่แค่แค่แค่นี้นะครับ
ค่ะ อืม
ผมคิดว่า คณบดีแพทย์จากทั่วประเทศเนี่ย อาจจะมีการถูกบีบถูกขอร้องจากบรรดาเส้นสาย ถูกไหมฮะคุณทักษิณพยายามร้อยเปอร์เซ็นต์นะพยายามเต็มที่เพราะอันนี้คือตัดสิน
ครับ
ชะตากรรมเขาครับ
ครับ
ว่าต้องติดคุกไหวไหมต้องออกหนีไปต่างประเทศหรือไม่เพราะฉะนั้นเขาพยายามเต็มที่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อในรายการนี้ผมคิดว่าถุงขนมปลิวว่อน ทั่วทั้งประเทศครับ
อืม
โอ
ครั้งนี้นะครับถุง
้
ครับ
ขนมปลิวว่อนทั่วทั้งประเทศครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วปลิวแล้วจะมีคนทานไหมคะ หรือปลิวเฉยๆ
เอ่อผมคิดว่า วงการศาลกับวงการแพทย์เนี่ย
ครับ
แม้ว่าจะมีคนบางคนซึ่งอาจจะรับหรืออาจจะถูกยอมยอมถูกบีบแต่ผมคิดว่าส่วนข้างมาก
อืม
ยากครับ
อืม
อืม
วงการแพทย์กับวงวงการศาลนะฮะบีบบีบยากครับ
ค่ะ เอ้ยคุณหมอ คุณหมอคิดว่าวันที่ สิบสาม มิถุนายนเนี่ย เอ่อ มันจะมีผลตัดสินอะไรออกมาเลยไหม เราจะเห็นหน้าเห็นหลังเลยไหมคะ กับการที่ ที่ศาลนัดเนี่ยนะคะ
เอ่อไอไอไอนี่ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่ามันก็เป็นสองแนวทางนะครับ
อืม
ครับ
ที่มีการพูดถึงนะว่าคุณทักษิณจะไปฟังคำคำตัดสินไหม
ครับ
นะฮะ
ดูเหมือนยังไม่แน่นะ
ก็มีข่าวออกมาเยอะว่าทักษิณหนีแน่นอน
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าไปฟัง
ครับ
แล้วเกิดมีมติว่าตัดสินเลยนะฮะ
ครับ
อืม
ก็ติดคุกเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อ
วัดใจเลยล่ะ
ผมผมไม่ผมไม่ไม่มั่นใจว่าทักษิณจะเสี่ยงไหม
ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้เจ้าตัวคุณทักษิณได้สัมภาษณ์ว่ายังไม่ตัดสินใจว่าจะไปไม่ไปนะฮะเพราะว่าบอกรอทางทีมกฎหมายก่อนนะฮะคุณหมอ
อืม
เพิ่งให้สัมภาษณ์มาเหมือนกัน
ใช่ครับเขาสัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อวานครับว่าเขาจะรอถึงเที่ยงคืนวันที่สิบสองครับ
ครับ อืม
เขาจะรอถึงเที่ยงคืนวันที่สิบสอง
อืม อืม
ครับ
วินาทีสุดท้าย
อืมครับ
อืม
และคุณหมอ
ใช่ครับ
มองอันนี้ถามต่อจากเกมนี้ไปถ้าเกิดว่าเรื่องของคุณทักษิณวันที่สิบสามมีอะไรที่มัน มันจะทางไหนทางหนึ่งเนี่ยคุณหมอมองการเมืองจากนี้ไปมันจะเป็นไงต่อไหมฮะ
เอ่อ ถ้าการเมืองต่อจากนี้ไป
ครับ
ผมคิดว่าวันนี้เป็นแค่เสี้ยวเดียวครับ
ครับ
เสี้ยวหลักคือตอนนี้ก็คือ คุณอุ๊งอิ๊งจะอยู่หรือจะไป
อืม
มันมันเป็นประเด็นที่อันนี้ต้องถกกันยาวนะครับ
ครับ
อุ๊งอิ๊งจะอยู่หรือจะไปถ้าไปใครจะมาแทน
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนว่าใครจะมาแทนนะคุณหมอ
อุ๊งอิ๊งกล้ายุบสภาไหม
จะไปจากอะไรคะจะอยู่ไอไออยู่ว่าไม่แปลกไอจะไปนี่จะไปยังไงคะ
ครับผม เออ จะไปอย่างไรก็ มันก็ตามข่าวทางการเมืองเนาะ
ครับ
อ่า
ถ้าใครฟังเสเสเสแมวนะฮะคุณ
อ่า
ภาราดอน
พัฒนาถาบุตรอ่า
วิเคราะห์นะครับ
ค่ะ
อ่านั่นแหละคุณคุณภราดอนวิวิเคราะห์ว่าไปแน่
อ่า
ครับ
นะฮะ
อืม อืม
นะครับเอ่อพล
ค่ะ
ครับ
ตำรวจเอกเสรีก็วิเคราะห์วันที่สิบสามทักษิณไปแน่
ครับ
หนีไปต่างประเทศก่อนแน่อย่างนี้นะฮะ
อืม
อ่ะทักษิณไปนะไม่แปลกแต่ว่าอุ๊งอิ๊งจะไปยังไงคะ
เออครับคำว่าไปก็คืออุ๊งอิ๊งจะหลุดหลุดออกจากนายกไปครับ
ยุบสภาหรือว่า อืม
หลุดด้วยคดีอะไรคะคุณหมอ หรือลาออกหรืออะไร
เออ
หรือยุบสภา
ก็อาจจะลาออกครับอาจจะลาออกแต่อำนาจบีบไม่ให้ยุบสภา
อ๋อ
อืม
อำนาจบีบไม่ให้ยุบสภาต้องลาออก
ค่ะค่ะค่ะอืม
อืม ก็คือเป็นอีกเกมหนึ่งถ้ามันเป็นไปได้ถ้ามันอาจจะเกิด
นะฮะ
อืม
ขึ้นได้เหมือนกัน
อืมอืม
อ่า
ครับผม
ครับ
ค่ะอ่ะอ่ะแล้วถ้าถ้าถ้าอิงไม่อยู่แล้วใครจะมาคะคุณหมอ
อ่า
ก็คนที่จะมาหนึ่งชัยเกษมของเพื่อไทย
อืม
หรือสองก็พรรคอันดับสอง
อืม
พรรคอันดับสามอย่างนี้นะฮะ
อืม ครับ
หรือว่าพรรคอันดับสี่พรรคอันดับสี่นี่มีอยู่สองคนที่เป็นอะไรนะเป็นแคนดิเดตนายนายกอะครับ
ชัยเกษม
คุณพีรพันธ์กับพลเอกพลเอกประยุทธ์ก็ยังอยู่ในแคนดิเดตที่มาเป็นได้นะครับ
ประยุทธ์ ค่ะค่ะ
อืม
อ่า อ่ะ น่าจับตานะคะ
ครับ
โดยเฉพาะหมุดหมายที่คุณหมออยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายกับเราสักหน่อยเชิญเลยค่ะคุณหมอระวี
เอ่อสิ่งที่ผมอยากจะจะทิ้งทิ้งท้ายนี่คือว่า ครั้งนี้
ครับ
มันเกิดการ บิดเบือนความยุติธรรมของสังคมไทย ซึ่งถ้าสังคมไทยเป็นแบบนี้เนี่ยสังคมไทยจะอยู่ไม่ได้และตกต่ำทั้งเศรษฐกิจตกต่ำอะไรมาเยอะแยะ
อืม
เข้ามาว่าความยุติธรรมของสังคมไทยเป็นแบบนี้เนี่ยสังคมไทยจะอยู่ไม่ได้อำนาจสีเทาจับครองประเทศครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้เลือกตั้งเนี่ย
อืม ครับ
ทราบไหมครับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเนี่ยใช้เงินต่อหัวเนี่ยแพงกว่าเลือกตั้งสสอยู่นะครับ
อืมครับ
อืม
อำเภอเล็กๆเนี่ยใช้กันสองสามพันบาทบางอำเภอเนี่ยคนน้อยนะฮะซื้อหัวละห้าพันครับ
ค่ะ
โอ้
อ๋อ
ครับ
ไปไปดูนะครับเลือกตั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชที่พรรคพรรคใหม่ๆลงไปแล้วได้สสเนี่ย
อืม ครับ
อืม
กกตสามารถที่จะไปจับได้ไหมว่าใช้เงินไหม
อื
อืม
ผมเป็นคนใต้
ม
จังหวัดติดกับจังหวัดนครเขตที่เลือกตั้งเนี่ยติดกับอำเภอที่ผมอยู่โอ้โหข่าวสะบัดเลยครับ
ครับ
อืมค่ะ
หัวมีกี่พันครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสังคมไทยมันจะอยู่ไม่ได้กับแบบนี้แล้วถ้ามาเรื่องความยุติธรรมไม่มีอีกนะครับ
อ่ะ
ครับ
อืม
มีแต่คนจนที่จะติดคุก
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ถ้าแบบนี้สังคมไทยจะอยู่ไม่ได้ก็เรียกร้องให้คนไทยทุกคนช่วยกันครับ ช่วยกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ